อาเจล EXO เป็นนวัตกรรมเจลที่สกัดมาจากผักผลไม้หรือสมุนไพรทั่วโลก 17 ชนิด ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคัดเลือกสินค้าหรือผลิตภัณฑ์หรือผลไม้ผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะครับไล่จากอันดับต้นๆมาเลยเช่นอาซีเบอรี่หรือตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะครับตัวแมงโกสตีนหรือบ้านเราคือมังคุดนะฮะซึ่งสารสกัดพวกนี้นะครับให้คุณสมบัติของ ORAC หรือคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะครับเรียงมาทั้งหมดเนี่ย 17 ชนิดทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยผักผลไม้ทั่วโลกเหล่านี้ถูกส่งมาจากดินแดนห่างไกล เช่นอเมซอนบ้าง แถบเอเชียบ้าง ทั้งหมดส่งมารวมกันที่สหรัฐอเมริกา แล้วทำการผสมจนกลายเป็นรูปแบบของเจล suspension technology นะครับประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้นะฮะหลักๆสำคัญ 2 ประการก็คือตัวที่ 1 ยับยั้งความเสื่อมความชราตามวัยที่เกิดขึ้น หรือบางคนเสื่อมชราก่อนวัยก็มีนะครับอันที่ 2 ต่อต้านกระบวนการอักเสบทั้งร่างกาย ที่เรียกว่าเป็น chronic inflammation หรือการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งการอักเสบเรื้อรังนั้นทำให้เกิดกระบวนการเสื่อมตามมาและซ่อมยากนะครับกระบวนการที่เราเห็นชัดที่สุดคือการอักเสบเรื้อรังในระดับหลอดเลือด ดังนั้นผลิตภัณฑ์ RGXO นั้นจึงมีประสิทธิภาพสำคัญ 2 ประการ ก็คือต่อต้านความเสื่อมความชราด้วยกระบวนการสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังของระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้หัวใจและหลอดเลือดแข็งแรง และเรามีสุขภาพที่ดีครับ